สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูและคอมเมนต์
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning อีกครั้งนะครับกับช่วงนี้นะครับมาดูกันว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการประกอบเมนูนี้มีอะไรกันบ้างครับ ได้รู้วัตถุดิบกันไปแล้วนะครับต่อไปก็ถึงวิธีการทำแล้วครับเชฟป้อครับก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยอยากจะรู้ถึงขั้นตอนในการที่จะทำซอสซึ่งปกติเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแต่เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเพชรดูขวดสีเขียว
อ่า
ต
ตัวนี้
วนี้เป็นซอสทงคัตสึ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าสำหรับเมนูของทอดที่เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ คือซอสตัวนี้นะคะ พิเศษคือเราใช้ผักผลไม้หลายๆชนิดเนี่ยมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศด้วย ฉะนั้นเนี่ยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็หอมเครื่องเทศฉะนั้นเวลาทานกับของทอดแล้วเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนนะคะ
อืม อืมเพราะถ้าทำเองเนี่ยต้องโอ้โหใช้เวลานานมาก
ทำเองก็ไม่มีใครทำด้วย เพราะว่ามันจะยากมาก
ครับผม
ต้องเอาแอปเปิลเอย แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทอย่างเงี้ยมาเคี่ยวให้เป็นน้ำเหนียวๆ
อืม
แล้วก็ใส่โชยุ ใส่มิริน ใส่สาเก ใส่เครื่องเทศประมาณสิบกว่าชนิด
อ๋อเรียกว่าขั้นตอนวุ่นวายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่ ส่วนอันนี้เนี่ยรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ
อืมเรียกว่าเปิดฝาใช้ได้เลยเอาละครับตอนนี้เราก็รู้จักวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าครับเชฟครับ
ค่ะใช่ ค่ะ คือเริ่มจากทำแซลมอนก่อนเราใช้กระทะเทฟลอน
ครับ
ถ้าใช้เทฟลอนเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ครับผม
นะคะ วันนี้เราใช้แซลมอน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเราเอาเนื้อแซลมอนมายีอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นจะเป็นแซลมอนส่วนหางหรือว่าส่วนเศษที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้นะคะ
อ่าไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ
ค่ะใช่ คือเวลาร้านอาหารเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าส่วนตัดแต่งที่เหลืออยู่ เรามาคิดเมนูอะไรต่างๆที่สามารถใช้ส่วนนั้นได้
อืมเพื่อไม่ให้ทิ้งไปเสียประโยชน์
ใช่ก็จะลดต้นทุนได้ด้วย อันนี้เราก็จะย่างสองด้านจนสุก
ครับผม
นะคะ
ทอดจนเสร็จแล้วก็เอาแค่เกรียมๆอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะมายีเนื้อแซลมอนเตรียมไว้ เดี๋ยวคุณเพชรช่วยเตรียมแล้วกันนะคะ
ครับผม ได้ครับ
เราไม่ใช้หนังนะคะ เราก็เอากระดูก เอา เอาก้าง เอาหนังออกค่ะ
เอาหนังออกนะฮะ แล้วก็ยีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละเอียดแค่ไหนฮะ
เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ไม่ต้องแบบละเอียดยิบนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาจะมีชิ้นๆเป็น เป็นเส้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแว่นๆอยู่แล้ว
เป็นอ่า
จากนั้นเนี่ยเราพักไว้นะคะ
ครับ
เรามาผัดหอมใหญ่กัน เราใช้เป็นเนยสดนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป
อืม
ค่ะ อันนี้ผัดให้หอมใหญ่เนี่ยสุกเป็นแบบใสๆ
ครับผม
แล้วก็ออกสีน้ำตาลนิดนึง มันจะมีความหอม
มาเดี๋ยวผมช่วยผัดให้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผัดจนใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้น
ค่ะ เอาปลาแซลมอนนะคะประมาณร้อยกรัม
อ๋อ
ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วถ้าเป็นอาหารฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ไวน์ ถ้าเป็นปลาก็ไวน์ขาวใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้เราเป็นอาหารญี่ปุ่น เราก็เลยใช้เป็นสาเก ใช้เป็นสาเกคือใส่ลงไปให้ให้มันมีความหอมกลมกล่อมนะคะ
อืม
จากนั้นเราก็พักไว้ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำน้ำซอสกันค่ะ น้ำซอสก็จะมีนมสดนะคะ
ครับผม
มีแป้งสาลีค่ะ มีน้ำตาล ผงปรุงรสไก่ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เราผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปในกระทะที่มีแซลมอนกับหอมใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราผัดจนแป้งสุกก็จะเห็นมันจะเป็นก้อนๆสุก
อ๋อครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มจากการที่พอเสร็จแล้วก็นำมาพักให้เย็นนะฮะแล้ว
ใช่ พอผัดเสร็จแล้วต้องไว้ในตู้เย็น
ครับ
ประมาณสักหลายชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงค่ะ ให้มันเซ็ตตัวก่อน
อืม ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราปั้นไม่ได้
อืมแล้วก็ตั้งน้ำมันร้อนๆรอเลยครับ
นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช่ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำแป้ง
ครับ
อันนี้พิเศษคือว่าเราใช้เห็นสีเหลืองๆนี้ไหมคะ
ครับผม
อันนี้คือใช้ไข่ไก่เป็นวัตถุดิบหลัก
อา
นะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไข่ไก่อย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยติด
ครับ
แต่ใช้น้ำแป้งอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะแข็งเกินไป
ครับ
มันก็ใช้ไข่ไก่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่แป้งสาลี
ครับ
ลงไปนิดหน่อยให้มันมีความเหนียว
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ออกมาให้มันประมาณนี้
อา ครับผม
เวลาทอดมันจะก็จะกรอบเบา ทิ้งไว้ตั้งนาน
อา
ทิ้งไว้นานๆ แล้วก็ยังไม่แข็งอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาคลุกกันเลยนะคะ
โอเค ครับผม
ก็เริ่มจาก อันนี้เราใช้เป็นสกู๊ปไอติมนะคะ จะได้กะปริมาณลูกต่อต่อลูกได้ง่ายๆนะคะ คืออย่าหนามาก ไม่งั้นเวลาทอดแล้วมันจะไม่ร้อนถึงข้างในก็ลงทอดได้เลยค่ะ
แอา แต่น้ำมันอย่าร้อนมากนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะไหม้ได้
ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วเอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ จากนั้น
ค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดจานนะคะ
ครับผม
ก็มีผักสลัดกับมะนาวนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาโคโรเกะสองชิ้น อันนี้คือหนึ่งเสิร์ฟนะคะ
ครับผม
จากนั้นก็เสิร์ฟกับซอสทงคัตสึ
ครับผม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาที่รอคอยแล้วครับ
ค่ะ
ว่าจะต้องชิมแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับเชฟข้างนอกกรอบและข้างในนุ่มเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ละลายอยู่ในปากอบอวลมากๆเลยและที่สำคัญคือที่ผมว่าเด็ดก็คือตัวน้ำซอสเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อของทอดเนี่ยมันมีความเลี่ยนของน้ำมันอยู่แต่ซอสอันนี้จะมีรสหวานและก็เปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้ช่วยตัดความเลี่ยนของของทอดได้ดีมากอ่า
ค่ะ
และสำหรับเมนูนี้ครับ เชฟมีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ประกอบการสำหรับคนที่สนใจอยากจะเอาไปใช้ในร้านอาหารบ้างครับ
แล้วก็จะบอกว่าเมนูนี้นะคะสำคัญคือต้องเสิร์ฟร้อนๆ
ครับผม
เพราะว่าครีมเนี่ยมันจะต้องละลายตอนที่ร้อนๆ ถ้าเย็นๆแล้วมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย
อ่า
นะคะ แล้ววันนี้เราใช้แซลมอนเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะนิยมอีกตัวหนึ่งคือเป็นปู
ครับผม
เขาเรียกว่าคานิครีมโครอกเกะก็คือเป็นครีมปู
ครับผม
นะคะเอาไปทอดหรือจะเป็นกุ้งก็ได้สามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างค่ะ
อืม อ่าเรียกว่าสามารถเอาไปดัดแปลงได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับจะเป็นหมูเป็นกุ้งเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเรียกว่าสามารถสร้างสรรค์เมนูดีๆให้กับร้านอาหารของคุณได้ไม่ยากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟป้อมากครับสำหรับเมนูดีๆแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Makro คู่คิดธุรกิจคุณ